สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Life D I Y ครั้งที่ สิบห้า ครั้งนี้ก็มีชื่อตอนว่า ห้า วิธีรักตัวเองให้เป็น เพราะการรักตัวเองนั้นถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญที่ทำให้เราเองนั้นใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสมดุลนั่นเอง เพราะวันนี้เราต้องเผชิญกับหลายสิ่งบนโลกใบนี้ และการรักตัวเองทำให้เราเองนั้นมีพลังจากภายใน ในการที่เราจะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆได้ วันนี้ Life Idea ครับมีแนวทางที่ทำให้เราเองนั้นรักตัวเองมากขึ้น มาดูกันว่ามีวิธีอะไรกันบ้าง และในวันนี้ก็จะหยิบยกมา สาม วิธีจาก ห้า วิธีในบทความของเรา หนึ่ง เปลี่ยนคำพูดในใจ วิธีการเช่น สังเกตคำพูดตัวเองเมื่อคุณรู้สึกแย่ ให้หยุดและสังเกตว่าคุณกำลังพูดอะไรกับตัวเองในใจ เช่น ฉันมันแย่ ฉันทำไม่ได้ ตายแน่เลยเป็นต้น เปลี่ยนใหม่เป็นคำพูดจากเชิงลบให้กลายเป็นเชิงบวกและให้กำลังใจกับตัวเอง เช่น ฉันทำผิดพลาดได้ ฉันเรียนรู้ได้ ฉันมีความสามารถและทำสิ่งนี้ได้ ฝึกฝนจนชินครับ ทำซ้ำทุกครั้งที่คุณสังเกตเห็นว่าคุณกำลังพูดในเชิงลบ หรือสร้างความท้าทายด้วยการหักเงินตัวเองครั้งละ ห้าสิบ บาทหรือเท่าไหร่ก็ได้ ที่เราคิดว่าท้าทายกับตัวเรา นำเงินนั้นหยอดกระปุกครับเพื่อเตือนใจตัวเอง เพราะคำพูดนั้นทรงพลังและเป็นนายของเราเมื่อพูดออกมาแล้ว สอง สร้างกิจวัตรดูแลตัวเอง การสร้างวินัยให้เกิดความคุ้นชินเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง วิธีการเช่น กำหนด สามสิบ นาทีก่อนนอน ฉันจะเลือกทำกิจกรรมต่อไปนี้หนึ่งอย่าง เช่น อาบน้ำอุ่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง ทำสมาธิ เล่นโยคะ วาดรูป ต่อจิ๊กซอว์เป็นต้น หัวใจครับ คือต้องเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราผ่อนคลาย พัก สงบนิ่ง และได้อยู่กับตัวเองนั่นเอง และ สาม วิธีสุดท้าย ดูแลตัวเองด้านร่างกาย วิธีการเช่น กำหนดเวลานอน ตื่นนอนที่แน่นอน เพื่อให้นาฬิกาของเราเองนั้นเป็นปกติ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น หาเวลาเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อยวันละ สิบห้า นาที เช่น เดินเร็ว ยืดเส้นยืดสาย เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย หลีกเลี่ยงอาหารมันทอดและหวานเป็นต้น เห็นไหมว่าเคล็ดลับในการดูแลตัวเอง หรือการให้ความรักกับตัวเอง สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณลองหันและกลับมาใส่ใจในร่างกายของตัวคุณ เพียงเท่านี้ครับ เราเองก็จะมีพลังมากยิ่งขึ้นจากภายในในการเผชิญกับสิ่งต่างๆ บนโลกใบนี้นั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ